กาญจนบุรี เตรียมพร้อมจัดใหญ่เปิดตัวสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรี ประมูลพระเปิดแผงพระชมนิทรรศการ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสัญชัย เสถียรรุจิกานนท์ หรือพีทเมืองกาญจน์ ประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะกรรมการบริหารและที่ปรึกษาประชุมเตรียมพร้อม จัดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตัวสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรี โดยช่วงเช้าเป็นตลาดแผงจรยุทธ์ที่ชั้นสอง ห้าง ที เอ็ม เค พาร์ค ช่วงเย็นงานเลี้ยงนำโดยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย โดยมีนายพยัคฆ์คำพันธ์ นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย พี่น้องวงการพระทั่วประเทศมาร่วมงาน มีการจัดแสดงนิทรรศการพระเครื่องพระบูชา ชื่อดังของกาญจนบุรี มีการประมูลพระเครื่องพระบูชานำรายได้เข้าสมาคม นำไปพัฒนาต่อยอดการเผยแพร่ประวัติความเป็นมาวัตถุมงคล ส่งคุณค่าของพระเครื่องให้เป็นสากลต่อไป นายสัญชัยเสถียรรุจิกานนท์เปิดเผยว่า คนวงการพระรู้จักกันในชื่อพีทเมืองกาญจน์ ตอนนี้เป็นประธานกรรมการบริหารสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรี วงการพระเครื่องในจังหวัดกาญจนบุรี พูดถึงเกจิของกาญจนบุรี มีเกจิที่ถือว่าเป็นชั้นนำของประเทศ ตัวอย่างเช่นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่ดีวัดเหนือ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน ซึ่งในส่วนของวัตถุมงคลก็มีวัตถุมงคลที่อยู่ในชั้นเบญจภาคีของแต่ละประเภทอย่างเช่น พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ก็เป็นพระปิดตาหนึ่งในห้าเบญจภาคีของพระปิดตาเนื้อผง และพระท่ากระดาน กรุงศรีสวัสดิ์ ก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคียอดขุนพลเนื้อชินของประเทศไทย วงการพระเครื่องของจังหวัดกาญจนบุรี มีนักสะสมและผู้นิยมพระเครื่องเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีชื่อชั้นในวงการพระเครื่องในส่วนกลางมากมาย ก็เป็นจังหวัดที่มีเซียนพระค่อนข้างมาก ในกิจกรรมการเปิดตัวสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย โดยในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ ก็มีจุดประสงค์ที่ว่าอยากจะให้เซียนพระวงการพระในจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่าน ได้มีจุดรวมพล สถานที่ก็คือห้าง ที เอ็ม เค Park จังหวัดกาญจนบุรีชั้นสอง ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมครบวงจร ของวงการพระเครื่องทุกอย่าง ก็จะมีร้านเลี่ยมพระ ร้านพระเครื่อง ร้านถ่ายรูปพระเครื่อง และแผงจรยุทธ์ด้วย ในช่วงเช้าที่ห้าง ที เอ็ม เค Park ชั้นสอง เวลา เก้าโมงเช้าไปถึง สี่โมงเย็น จะมีตลาดพระแผงจรยุทธ์ ส่วนในช่วง ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปที่ท่าเทียบแพลิ้นช้าง ก็จะมีประธานในงานคือท่านรัฐมนตรีซาบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดาวิเชียรศิลป์มาเป็นประธานร่วมในการเปิดงาน และในส่วนของทางพระเครื่องก็จะมีนายกสมาคมพระเครื่องบูชาไทย คือท่านพยัพ คำพันธ์ และอุปนายกสมาคมท่านที่หนึ่ง ก็คือท่านพิสารเตชะวิภาค หรือรู้จักในนามป๋าต้อยเมืองนนท์ มาเป็นประธานร่วมในงานนี้ ในอนาคตผมจะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกเกจิในจังหวัดกาญ โดยการทำเป็นคลิปสั้นหรือรูปภาพให้ความรู้ลงในสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มครับ สอง ก็คือจะรวบรวมข้อมูลให้ถูกต้องที่สุด เพื่อจะจัดทำหนังสือพระให้เป็นเหมือนสารานุกรม ของวงการพระจังหวัดกาญจนบุรี ขอเรียนเชิญพี่ๆน้องๆของวงการพระเครื่องทุกท่าน ที่มาร่วมช่วงเช้ากิจกรรมแผงจรยุทธ์ที่ห้าง ที เอ็ม เค Park ชั้นสอง และช่วงเย็นพบปะสังสรรค์ ทานเลี้ยงและมีการประมูลพระเครื่อง เพื่อหารายได้เข้าสู่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนำไปโฆษณาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ เกจิในจังหวัดกาญจนบุรี ทุกหลวงพ่อและส่งเสริมให้เกิดกิจกรรม ของวงการพระร่วมกัน เพื่อความแนบแน่นของวงการพระเครื่องจังหวัดกาญจนบุรี นายสัญชัยเสถียรรุจิกานนท์กล่าวทิ้งท้าย
ผมสัญชัยเสถียรรุจิกานนท์ครับ หรือคนวงการพระรู้จักกันในชื่อพีทเมืองกาญจน์ครับผม ตอนนี้เป็นประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรีครับ วงการพระเครื่องในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พูดถึงเกจิของจังหวัดกาญจนบุรีมีเกจิที่ถือว่าเป็นชั้นนำของประเทศไทย ตัวอย่างเช่นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่ดีวัดเหนือ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน อ่า ซึ่ง ในส่วนของวัตถุมงคลก็มี วัตถุมงคลที่ อยู่ในชั้นเบญจภาคีของแต่ละประเภท อย่างเช่น พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ก็เป็นพระปิดตาหนึ่งในห้าเบญจภาคีของพระปิดตาเนื้อผง และพระท่ากระดานปู่ศรีสวัสดิ์ก็เป็นหนึ่งใน เบญจภาคีพระยอดขุนพล เนื้อชินของประเทศไทยครับ วงการพระเครื่องของจังหวัดกาญจนบุรี ในจังหวัดกาญจนบุรีมีนักสะสม และผู้นิยมพระเครื่องเป็นจำนวนมากครับ ซึ่ง มีชื่อชั้นในทางวงการพระเครื่องในของส่วนกลางมากมาย ก็ และก็เป็น จังหวัดที่ มีเซียนพระค่อนข้างจะจะมากครับ ในกิจกรรมในการเปิดตัวสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ ผมก็มีจุดประสงค์ที่ว่า อยากจะให้ เซียนพระวงการพระในจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่าน ได้มีจุดรวมพลณสถานที่ก็คือห้าง ที เอ็ม เค Park กาญจนบุรี ชั้นสอง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวม ครบวงจร ของวงการพระเครื่องทุกอย่าง ก็จะมีร้านเลี่ยมพระ ร้านพระเครื่อง ร้านถ่ายรูปพระเครื่อง และแผงจรยุทธ์ด้วยครับ ช่วงเช้าณ ห้าง ที เอ็ม เค Park ชั้นสอง ช่วง เก้าโมงเช้าไปถึง สี่โมงเย็นจะมีตลาดพระแผงจรยุทธ์ครับผม ส่วน ในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปณ ท่าเทียบแพลิ้นช้าง
มีใครมาได้ยังไงบ้าง
ก็จะมี ประธานในงานก็คือท่านรัฐมนตรี ซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ และมีท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ มาเป็นประธานร่วมในการเปิดงานครับผม และในส่วนของทางพระเครื่องก็จะมีนายกสมาคมพระเครื่อง ก็คือท่านพยัคฆ์คำพันธ์และอุปนายกสมาคมท่านที่หนึ่งก็คือท่านพิศาลเตชวิภาคหรือรู้จักในนามป้าต้อยเมืองนนท์มาร่วมเป็น ประธานร่วมในงานนี้ครับ ในอนาคตผม จะทำการ โฆษณา ให้กับทุกเกจิในจังหวัดกาญ โดยการ ทำเป็นคลิปสั้นหรือรูปภาพให้ความรู้ ลงในสื่อโซเชียล ทุกแพลตฟอร์มครับผม สองก็คือจะรวบรวมข้อมูล ให้ถูกต้องที่สุดเพื่อจะจัดทำหนังสือพระให้เป็นเหมือนสารานุกรมของวงการพระจังหวัดกาญครับขอเรียนเชิญพี่ๆน้องๆของ วงการพระเครื่องทุกท่านนะครับ ก็เรียนเชิญมาร่วม ช่วงเช้ากิจกรรมแผงจรยุทธ์ที่ห้าง ที เอ็ม เค Park ชั้นสองและช่วงเย็น พบปะสังสรรค์ทานเลี้ยงและมีการประมูลพระเครื่องเพื่อหารายได้เข้าสู่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อนำไปโฆษณาเผยแพร่เกจิในจังหวัดกาญทุกหลวงพ่อและส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมของวงการพระร่วมกันเพื่อความแนบแน่นของวงการพระเครื่องจังหวัดกาญครับ
ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี
มีเรื่องสำนักงาน
ชุติการไหลวารี
ของสมาคมพระเครื่องครับเข้าสู่